สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมก็รู้กันดีว่า ในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็มีการแพร่หลาย อะไร แปลกๆ มากมายนะฮะ วันนี้ผมจะเอาทวิตเตอร์มาเขย่าเอ้ยทวิตตี้ มาเขย่าดู ห้าพัน ครั้ง มันจะเป็นช็อกโกบอลหรือมันจะแหลกละเอียด แล้วปิดท้ายด้วยโคอาล่ามาร์ชสีชมพูนี้ มันจะเป็นช็อกโกบอลสีชมพูหรือไม่ ซึ่งหลังจากที่ผมไป search ใน Google มา ว่าการเขย่าหนึ่งครั้ง หนึ่งถึงสองพัน ครั้งใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ซึ่งเราต้องเขย่าให้ได้ ห้าพัน ครั้ง ก็เต็มที่ว่าเขย่าไปเถอะชั่วโมงหนึ่ง สองอัน สองชั่วโมง ดูว่ามันจะเป็นช็อกโกบอลไหม เริ่มจากทวิตตี้ ทไว ดูว่ามันจะเป็นช็อกโกบอลหรือไม่นะฮะ หลังจากที่เขย่ามาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ มันไม่จับตัวเป็นก้อนเลยอย่างที่เห็น ลองแกะดูดีว่าจะเป็นยังไง อือหือ เชี่ย ฝุ่นกระจาย ดูนะครับ สภาพเหมือนถุงปุ๋ย สรุปว่าไอ้เจ้า ทวิตตี้ ทไวนี้ไม่เป็นช็อกโกบอลนะครับ ท่านต่อไปโคอาล่ามาร์ช
Ain't no nigga like this money, money nigga. Pop that pussy like then pull the trigger. Shake that ass like a salt shaker. I keep an ass liquor like a hater. Bitch,
เชี่ย กล้องหลุด กล้องหลุดแล้วนะครับผม นี่ครับสภาพกล้อง เย็น ปาทิ้งแม่ง เฮ้ย ก้อนกลมๆ เย้กลมๆ โอเคครับ พอแค่นี้ก่อนดีกว่าเป็นวงกลมแล้ว ลองดูนะครับมันจะเป็น ช็อกโกบอลไหม ครับ ตอนนี้นะฮะ ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นช็อกโกบอลไหม เย็ด เป็นวงกลมจริงๆนะครับผมโอ้ย สรุปว่า โคลามาสทำได้แล้วครับ